อันนี้นะครับจะมา update ให้ดูนะครับว่า เป็นกวักมรกตแล้วก็มีเห็ดขึ้นมาในกระถางนะครับน่าจะเป็นเห็ดขี้ควายนะครับผม ก็ถ้าสายเมาเขาก็อาจจะเอามาใช้กัน ตรงนี้นะครับผมก็คือมีเห็ดขึ้นก็ไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรมากนะครับผม ผมก็ไม่ได้ทำการรื้อดินหรือเปลี่ยนกระถางดินแต่อย่างใดนะครับผมว่าแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ที่เราทำต่อเนื่องก็คือนี่ ลดใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับผมหรือไม่ก็ใช้ ตัวจุลินทรีย์หน่อกล้วยบวกกับไตรโคเดอร์มานะก็คือมันก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นปฏิปักษ์กับพวกเชื้อก่อโรคนะแต่เชื้อไม่ดีครับผมแค่นี้ก็พอแล้วครับผมถ้าเกิดว่าต้นไม้เราดูแบบ สดชื่นแจ่มใสดูนะครับแล้วก็เช็คดินดูถ้าเกิดดินไม่ได้ชื้นจนเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่ก่อโรคครับต้นไม้เราก็ยังสดชื่นอยู่ครับผม